ฝ่ายที่สนับสนุน เอ่อ รัฐบาลเพื่อไทยเชียร์คุณทักษิณเนี่ยก็บอกว่าปัญหาเนี้ยมันน่าจะจบลงหรอก เพราะว่า เอ่อ ฮุนเซนกับทักษิณรู้จักกัน น่าจะคุยแล้วก็เคลียร์กันได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยมันจะขาดกันเลยหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้ เพราะว่าคุณฮุนเซนเองในประเทศเขาก็ต้อง ต้องทำให้เขาเห็นว่าเขา เขา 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 เขามีอำนาจ เขาเป็นผู้นำ เขา เขาเอาสถานการณ์พวกนี้อยู่
ผมมองอย่างนี้ฮะจี๊บผมมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนกับ คุณทักษิณเนี่ย เป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในตัวของมันเองต้องบอกว่าเป็นจุดแข็งซะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องของการมีช่องทางสื่อสารส่วนตัวแล้วเคลียร์เรื่องยากๆได้
อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนให้พรรคฝ่ายค้านโดยสมรังสีเนี่ยเอาจุดนี้เนี่ยมาเป็นตัวเสี้ยม
อืม
ท้าให้คุณเซนคุณเซนและคุณมาเน่ต้องพิสูจน์ว่าสนิทสนมกับคุณทักษิณคุณแพทองธารและครอบครัวชินวัตรมากน้อยมากแค่ไหนเนี่ยนะครับเขาดองกันด้วยนะสองตระกูลนี้ใช่ไหมครับก็รู้กันอยู่ว่าดองกัน
อืม อา อืม ครับ <chuckles> อืม
แต่ว่าผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อนการรักษาดินแดนของกัมพูชาต้องมาก่อนสมรังสีเอาเรื่องนี้มาเสียมคุณเซนก็ต้องเล่นเกมตามเพราะเสี่ยงเสียคะแนนไม่ได้โดยเฉพาะในห่วงที่เอาลูกชายฮุนมาเนตมาเป็นนายก
อา อืม อา นายกครับ
แล้วยังไม่เข้มแข็งคะแนนนิยมยังไม่แข็งก็เลยต้องเอามิตรภาพเนี่ยมาเป็นตัวที่ต้องสังเวยอ่ะเป็นบูชายันด้วยมิตรภาพกับคุณทักษิณเนี่ยมาเป็นเครื่องบูชายันโดยที่รู้อยู่แก่ใจว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไทยเป็นประเทศที่ไม่มีธรรมเนียม
อืม
ที่จะรุกรานผู้อื่นผมมองให้ย้อนถึงคำพูดแม่ทัพภาคที่สองเมื่อไม่กี่วันมานี้
ครับ อืม อืม
บอกว่าไทยไม่ใช่เป็นฝ่ายเข้าตีถ้าไทยเข้าตีมันไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ๆ
ครับ
แล้วการซ้อมรบการเตรียมความพร้อมต่างๆของกองทัพไทยในตอนนี้ก็สื่อสารข้อความนี้แหละให้เห็นว่าถ้าเอาจริงอ่ะไม่หยุดนะอย่าให้ไปถึงจุดนั้นแล้วถ้าถ้าเอาจริงเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าใครจะชนะ
อืม อืม ครับ
คือสื่อสารให้เห็นชัดๆเลยคือแต่คุณเซนก็จะเอาเรื่องนี้มาเป็นเหมือนกับว่าเกเรยังไงหาเรื่องยังไงแต่รู้ว่าไทยไม่ตีเขมรให้ถึงตาย
อา
แล้วหวังว่าไอ้ช่องทางมิตรภาพที่มีอยู่กับคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ
อืม
ไอ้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 ฟิวในในในเครื่องตัดไฟอ่ะคุณจิ๊บว่าเวลาที่มันวิกฤตถึงว่าเพลียงพล้ำให้กับสมมติมีการสู้รบขึ้นมาจริงแล้วเพลียงพล้ำจริงเนี่ยก็จะใช้ช่องทางมิตรภาพเนี่ยติดเบรกได้ยังคิดอย่างนี้คือคุณเซนเนี่ยคิดแบบ
อา ครับ อา
อ่าถ้า จิ๊บดูข่าวจะมีอาจารย์ธรรมศาสตร์ที่อาจารย์ดุลยภาค
อือฮึ ครับอาครับ
ที่สอนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาอาจารย์ดุลยภาคใช้คำว่ามัคคิเวลลี่
ครับ
มัคคิเวลลี่เนี่ยเป็นนักคิดนานแล้วสมัยโบราณแล้วแต่สอนยุทธศาสตร์ในการปกครองในทางการเมือง
อือ ๆ ครับ อา
ก็คือเป็นทั้งหมาจิ้งจอกและราชสีห์ในตัวเดียวในในคนคนเดียวผู้นำต้องมีอย่างนี้ฮุนเซนเนี่ยคือตัวอย่างของมาคิเวลลี่ก็คือมีทั้งความห้าวและมีทั้งเหลี่ยมคู
อา
สิ่งที่กำลังทำกับไทยตอนนี้คือคุณเซนมีความเป็นแมคคิเวลลี่อาจารย์ดุลยภาคก็พยายามยุบอกฝ่ายไทยเป็นแมคคิเวลลี่บ้างสิ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าไทยก็เป็นพระเอกเล่นบทพระเอกนะครับก็มาเป็นแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้มันก็เลยเข้ามาอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าไอ้มิตรภาพระหว่างฮุนเซนกับทักษิณหรือตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรเนี่ยมันเป็นทั้งจุดแข็งและจุดด้อยในตัวมันเองในสถานการณ์แบบนี้
อา อา ครับ
จุดแข็งก็คือก่อนหน้านี้ก็เคยเคลียร์กันได้แต่พอเป็นจุดอ่อนก็คือฮุนเซนก็เอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นเครื่องสังเวยเพื่อจะพิสูจน์
ครับ อืม อา
ความ เป็นราชสีห์และความเป็นหมาจิ้งจอกในตัวของเขาว่าเล่นในทั้งห้าวและเหลี่ยมเพื่อจะเอาประโยชน์ในทางการเมืองแล้วว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันลุกลามคุมไม่หยุดก็จะกลับมาใช้ความสัมพันธ์อันเนี้ยเป็นฟิวที่จะติดเบรกไม่ให้มันทำให้เขาต้องย่อยยับไป
อา ครับ อา ครับๆเออแต่
เพราะถ้าไทยเอาจริงเนี่ยตียับนะฮะ
อา ใช่ ๆ ถ้าไทยเอาจริงตียับซึ่ง
รอบที่แล้วตอนตอนตอนสงครามพระวิหารเนี่ย
อือ ๆ ๆ
หน่วยปืนใหญ่ของไทยยิงถล่มยับเลยคือถ้าสู้กันจริงๆเรื่องเรื่องคุณภาพอาวุธความแม่นยำการฝึกอบรมเนี่ยไทย
ใช่ อือ ๆ
อัดได้แหลกเลยแต่ว่า
อา
ยังไม่ไปถึงจุดนั้น
ครับ